นะจ้าโอ้โหยวันนี้ทำไมเธอแต่งตัวล้อหล่อเนี่ย
โอ้โห ฟ้าหญิงก็สวยเหมือนกันนะพระเจ้าค่ะ
จริงเหรอ
จริงพระเจ้าค่ะ
นี่
เจอละเจอละ
ท่านแม่ทัพหญิงเดินทางมาหาเธอน่ะเมื่อยเมื่อยเด็ก
พระเจ้าค่ะ เมื่อย
ใช่
เมื่อยตรงไหนพระเจ้าค่ะ
เมื่อยที่ขาเนี่ยนวดให้หญิงหน่อยสิ
ไอ้นวดนวดวะมึงไม่นวดกูนวดนะ
เฮ้ย เล่
เลือก กระหม่อมชื่อเทิงไม่ใช่ชื่อเสือกพูดเจ้าค่ะ
แกนี่วาจาสามหาว ฟ้าหญิงเมื่อยเหรอพระเจ้าค่ะ
เออ
ถ้าหากว่าเมื่อยก็ถ้าอย่างนั้นก็เชิญเสด็จกลับห้องแล้วเดี๋ยวให้นางสนมนี่ไปนวดให้นะพระเจ้าค่ะ
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา เดินทางมาอีกมันร้อนแดด
นอน
ร้อน
ใช่เธอช่วยพาได้หญิงหน่อยได้ป่ะโอ้ยร้อนน่ะ
นั่นนั่นนั่นองค์หญิงโชว์เกื้อนแล้วเฮ้ย
ไอ้บ้า เขาไปถึงองค์หญิงก็จะมีเกื้อนมีกากได้ยังไงไอ้ทุเรศพูดอะไรน่าเกลียด
นวดเออองค์หญิงอายเขา
แกนี่จะปิดหรือว่าจะเปิดกันแน่
ช่วยพาได้หญิงหน่อยสิ
โอ้โห
นั่นนั่น
ฟ้าหญิงพระเจ้าค่ะ ถ้าหากว่าฟ้าหญิงนี่ร้อนมากมายอะไรขนาดนี้ หม่อมฉันว่าเอาไฟมาจุดเลยดีไหมพระเจ้าค่ะ เดี๋ยวมันจะร้อนมากกว่าเก่านะพระเจ้าค่ะฟ้าหญิง
องค์หญิงร้อนอะไรวะเนี่ย
หม่อมฉันว่าอย่าช้าเลยพระเจ้าค่ะ เดินทางไปขึ้นเฝ้าเถอะพระเจ้าค่ะ
พี่ชันไปก็
เจอเซอร์เนาะขนาดนี้ยังไม่เห็นความดีเราอีก พี่ทาง
จ๋าองค์หญิง
หาหญิงหน่อยสิ
มีอะไรองค์หญิง
พี่ทาง
อะไรสิ
พี่ทางรู้จักเต่าหรือเปล่าจ๊ะ
โอ้องค์หญิงใครก็รู้จักเต่าครับ
หรอ แล้วเธอรู้ไหมว่าเต่าเนี่ยกินอะไรเป็นอาหารจ๊ะ
มันรู้ไอ้นี่มันรู้
เออเต่ากินอะไรเป็นอาหารนะเพื่อน เต่า
หัวเราะทำไมล่ะไม่รู้
กูหัวเราะกูไม่รู้เลยดิ
เต่านะนี่
เออ
เต่านี่มันชอบกินฮอทดอก
ฮอต
เต่ากินฮอทดอกดิ
เต่ากินฮอทดอก
ก็ฮอทดอกสุกๆดิบๆมันก็กิน
จริงๆนะนี่ เต่าบ้านมึงกินฮอทดอกเออองค์หญิงเต่ากินฮอทดอกครับ
เต่ากินขนม บ้านแกเลยสิกินขนมเต่าก็กินผักบุ้งย่ะ
องค์หญิงดูเราหญิงถามก็หม่อมทำไม
แล้วเธอรู้จักควายหรือเปล่าจ๊ะควายอ่ะควายอ่ะ
ควายเหรอองค์หญิง
เออควายอ่ะ
ทำไมกระหม่อมจะไม่รู้ไอ้ที่มีเขาเห่าห้องๆนั่นนะ ควายใช่ไหม
ใช่ควายจ้ะรู้จักควายเปล่าจ๊ะ
รู้จักครับองค์หญิงทำไมครับ
เหรอแล้วควายมันกินอะไรเป็นอาหารเหรอ
เอาอีกแล้ว ขนาดเต่าเมื่อกี้ยังกินฮอทดอก
มันกินฮอทดอก
แล้วควายเฮ้ยควายกินอะไรไปเถอะ
ควายนี่
เออ
ควายนี่
เต็มหนากูเลยนะควายนี่
ควายมันชอบกินขนมครกด้วย
ทำไมเต่ากิน
มันเห็นเป็นบ้าๆไม่ได้มันชอบกินขนมครก
ควาย เต่ากินฮอทดอกควายกินขนมครก เออ ควายกินขนมครกองค์หญิง
ควายบ้านป้าแกสิกินขนมครก
บางทีมันก็ไม่กินต้องบางก็ลงนอนเลยมันเห็นเป็นเบา
ยังไงองค์หญิง
ควายกินหญ้าเป็นอาหาร แล้วเธอเนี่ยกินอะไรเป็นอาหารเหรอจ๊ะถึงได้ซื่อบื้อแบบนี้เนี่ย
เราก็ต้องถามให้
เอาละเอาละเอาละ
องค์หญิงพูดอะไรแปลกๆก็ไม่รู้
ทวน
ทำไม
กูดูลักษณะองค์หญิงเราองค์หญิงนี่แอบชอบมึงจริงนะเพื่อนนะ
ไม่หรอกมั้ง
จริงๆเพื่อนมึงพิสูจน์ไหม
หาพิธีไม่รู้เลย
พิสูจน์ยังไงวะ
เอ้า
หลดเลย
มึงลองไปจับมือองค์หญิง
เฮ้ย
เอ้า
ความผิดโทษฐานประหารชีวิตเชียวนะ
เอาลองดูลองพิสูจน์ดู
ไม่รู้ก็ไม่รู้เนาะ
ลองจับองค์หญิงจับองค์หญิงปุ๊บองค์หญิงลอง ตัวใครตัวมันแต่ถ้าองค์หญิงไม่ลองชอบมึงนั่นแหละ
จะลองดูให้รู้ความ
เออ ท่าเขาท่าเว้ย
แม่มันไม่งามเธออาจจะงอน
ลองดูเลย
ขนาดมาถึงที่แล้ว
กูว่ายังไงก็ไม่รอดหรอกเฮ้ย
ไม่ลองยังไงก็ไม่ลอง
พ่อเป็นกี่ไปยัง
ถ้าลอง
หัวมันเลย พระหลานหลวงเกิดตกใจ